เกียรติจุด quest อยู่ตรงนั้นนะ โอ้หนิงกวงสวยอ่ะ ชุดเธอสวยงาม
We're in Springvale now.
ที่นี่เป็นสถานที่เกิดเหตุที่ใกล้มอนสเตด
Katheryne said that this is the closest impact site to the city.
ที่สุด ที่แค ทเธอรีนพูดถึง สปริงเวล
The situation looks even worse than we imagined.
ดูท่า สถานการณ์จะเลวร้ายกว่าที่คิด นะ มีคนหมดสติเยอะแยะเลย ผมมีแคมป์เลย
Ring the bells!
ระฆังศักดิ์สิทธิ์ดัง
Sound the trumpets, for the day of judgment is upon us.
แล้วได้เวลาของการลงทัณฑ์ จงสรรเสริญซะสิ
Rejoice, all ye who cry out for salvation,
ร้องเรียก ข้า ผู้ไถ่ถอนซะ
for the Prinzessin der Verurteilung has come.
เพราะมันคือเวลาของเจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์
This princess lady seems really enthusiastic.
เจ้าหญิงคน นี้นี่ คึกคักดีจังเลยนะ เออ เหมือนเหมือนแบบเออละครเวทีอย่างที่ว่า เดี๋ยวเราคุยกับใครตรวจสอบผู้เคราะห์ร้ายโดยรอบ โอเค จอยส์นะคนนี้
Dear mortals,
เจ้ามนุษย์เจ้าหญิงผู้นี้อนุญาตให้เจ้าพูดจาและแสดงกิริยาสามัญ
in this dark hour, your Prinzessin permits you to forego the usual etiquette
ทั่วไปได้ จงอธิบายเหตุการณ์มาโดยละเอียดซะ
and...
Uh,
อ่ะ เธอคือ
excuse me. Who are you?
We come in peace, good sir.
พวกเราไม่มี เจตนาร้ายหรอก เพียงแค่อยากจะ
We were just hoping that you could reveal whatever you know about this poor...
ให้เจ้าเปิดเผย ข้อมูลภัยพิบัติทั้งหมดที่รู้ออก มา
Wait, wait!
แต่เดี๋ยวนะ
Stop!
อย่าเข้าใจผิด
Let Paimon explain.
พวกเราเป็นสมาชิกของทาง กิลด์นักผจญภัยได้รับคำขอ
We're from the Adventurers Guild. They commissioned us to come here and investigate after...
มาให้ตรวจ สอบสถานการณ์นะ
Oh, I see.
โอ้โอเค เมื่อคืนคน
Well,
นี้ไปสัมผัส
last night this fellow touched the meteorite, and then he fainted just moments later.
กับอุกกาบาตที่ตกลงมาเข้าแล้วก็หมด สติไปทันทีเลย
So, however you plan to conduct your investigation, I implore you,
เพราะงั้น ตอน ที่ตรวจสอบพวกเธอ ก็อย่าไปสัมผัสถูกมันเข้าล่ะ
do not.
What ridiculous remonstration is this?
หยาบคายยิ่งนัก เจ้าหญิงผู้นี้ได้รับการปกป้องโดย
Is one not under the divine protection of one's Edelstein der Dunkelheit,
อเดลสเตนเดอร์ อะไรเนี่ย
and thus impervious to the trifling threat posed by this
ดังเคนดังเคิล ไฮเหรอ ของกระจอก
petty piece of black crystal?
ของกระจ้อยร่อยอย่างไอ้คริสตัลสีดำนี่จะไปทำอะไรข้าได้ งั้นเด้อ
On the contrary, mein Fräulein.
เดี๋ยวก่อนนายท่าน ท่านคือเจ้าหญิง ต้องฟัง
Wise is the princess who is receptive to the sound advice offered.
คำแนะนำที่ดีจากข้ารับใช้นะ
Is that so?
<laughs> งั้นเด้อ ไหน เจ้าลองพูดต่อไป
Very well then, one shall proceed as advised.
สิ
That goes for you too.
เรบิน คุณคือ
Wise is the adventurer who is receptive to the sound advice offered by smart people.
คุณคือนักผจญ ภัย ต้องรับ ฟังคำแนะนำที่ดีจากข้ารับใช้นะ <laughs> ไพมอนเลียนแบบออสเออโอเค
<laughs>
พูดแบบนี้ก็รู้สึกไม่เลวนะเนี่ย
Paimon never gets to talk like that. Oh, Paimon could.
<laughs>
You dare to parrot the parlance of the Prinzessin?
ล้อเลียนเจ้าหญิงงั้น เหรอฮะ เจ้ามนุษย์
Uh,
จะเข้าใจความปรารถนา
what could one hope to comprehend of the lamenting of a thousand dying worlds with
น่าเศร้าของ โลกนับ พันที่พัง พินาศได้อย่างไร
the sagacity of a mere mortal?
โอ้ พูดจาอย่างกาบท เออละครเวทีจริงๆอะ
Perhaps it is better that you remain in blissful ignorance,
แต่ก็ดี ยังไงซะสำหรับเจ้าชะตากรรมของเจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์
for the burden of fate borne by the Prinzessin der Verurteilung would surely be too much for thy shoulders.
ก็คงจะหนักหนาเกินไป ชา เชิญ เจ้าหญิงนำทาง เลยละกัน โอเคฮะ แอดเลอร์ แอดเลอร์นะคนนี้
Look!
ตรงนี้ก็มีคนหมดสติอยู่
Another victim! Pray tell, O knight,
เจ้าอัศวินไหนตอบมาซิสถานการณ์ของผู้เคราะห์
what tragedy befell this unfortunate subject of mine?
ร้ายรายนี้เป็นเช่นไร
Um,
เออเขา
he,
เ ขาหลับไปห
he's been sleeping all day and shows no signs of waking up.
นึ่งวันเต็มๆ แล้ว ยังไม่มีท่าทีจะตื่นเลย เพราะไปสัมผัสกับอุกกาบาตงั้นเหรอ
He did,
ใช่ หลับ ลึกมากเลยล่ะ
and now he's fast asleep.
แล้วก็ละเมอ ด้วย
Occasionally he also sleep talks. <sighs>
ไม่ไหวแล้ว จริงๆ นะ
Can't go on.
พักสักหน่อยเถอะ อ้าวก็พูดได้
Need to rest.
อ๋อละเมอ มันละเมอพูดมา
What's going on?
เขา เ ขาฝันว่าอะไรกันนะ
Why is His dark dream harbors a forbidden fruit,
ความฝันอันดำมืดของ เขานั้นก็เหมือนกับการ ถูกล่อลวงด้วยผลไม้ที่วางอยู่ในปากของสัตว์ร้าย
poised between the jaws of a ferocious beast. Woe betide the weak should they peer into its eyes,
ดวงตาอันดำ สนิทราวกับ ค่ำคืนที่ไร้ซึ่งจันทราของมันนั้น
as black as a moonless midnight,
ดึงดูดให้พวกเขา
for they shall surely be lured into the abyss.
ลงไปยัง ก้นเหวอย่างต่อต้านไม่ได้
Do you mean there's something
ความหมายก็คือมีอะไรบางอย่าง
luring him in his dream?
ดึงดูด เขา ในความฝันงั้นเหรอ
Though we have no evidence to prove it,
ถึงจะยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์แต่ลางสังหรณ์ของเจ้า
Mein Fräulein's intuition has never failed her before.
หญิงน่ะแม่น มากเลยนะ อืมยังไงลองสำรวจต่อไปก่อนเถอะ
Mm-hmm. Well, let's keep investigating anyway.
โอเค อีกคนหนึ่งนะ แอดนาเป็นซิสเตอร์
Greetings.
แม่ชี
I am Sister Edna.
สวัสดี ฉัน คือซิสเตอร์แอดนา
I am here to nurse the sick.
เป็นคนรับหน้าที่ดูแลคนป่วยที่นี่น่ะ
State your name at once,
เอ่ย นามของเจ้ามา
you heinous heathen of nefarious nightmares!
เจ้าฝันร้ายอันบ้าคลั่ง
My apologies,
ขออภัยไม่ได้หมายถึงคุณหรอก
Mein Fräulein was not addressing you.
นะ ไม่ ทราบชายที่อยู่
This man lying on the ground,
ไม่ทราบ ชายที่นอนอยู่นี่ได้พูดอะไรออก มาบ้างไหม
has he spoken at all?
I believe he said something about having to get back to work.
ดูเหมือนจะ พูดว่า จะกลับไปทำงานอะไรเนี่ยแหละ
The wine.
อ่า
The wine.
วาย วาย ฮะ ฮาร์ดแมน คุ้นๆว่าเคยเดินอยู่ในหมู่บ้านนี้นะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับไวน์หรือเปล่าล่ะ
He seems to be sleeping deeply indeed.
ดูเขาหลับลึกมากทีเดียว
This is no ordinary dream.
นี่ไม่ใช่ความฝันทั่วไปหรอกนะ มันคือ คำสาป
This man, he has... Can't you just wake him up?
ปลุกเขาได้ไหม
I've tried.
ฉันลองทำดูแล้ว
He awoke once, for a brief moment,
เขาตื่น ขึ้นมาแป๊บ หนึ่งแต่ไม่นานก็หลับต่อ
but quickly lapsed back into sleep.
Um, did he tell you anything while he was awake?
เขาพูดอะไรบ้าง ไหมหลังจากที่ตื่นขึ้นมา
He said he dreamed he was on top of a mountain,
เขาบอ กว่าฝันเห็นตัวเองอยู่บนภูเขาและรู้สึก
and it was very cold there.
หนาวมาก อ้ามีตื่นมาช่วงชั่วคราวด้วยเหรอ
Hmm.
บนเขา หนาว
Mountain.
อืม
Cold.
เหมือนดวงวิญญาณมันไปที่ที่อีกที่หนึ่งหรือเปล่า
Hmm. This has the trappings of a cruel, cold curse by a mountain-dwelling demon.
เป็นไปได้หรือไม่ที่จะเป็นคำสาปของอสูรอันชั่ว ร้ายแห่งภูเขาน้ำแข็งอันหนาว เหน็บ เหล่าผู้เหล่าภูตแห่งน้ำแร่ที่ปกป้อง
But alas,
เวเวล
one fears these demons have descended from their icy peaks and
เองในที่สุดก็ กลายเป็นอสูรไปแล้ว งั้นเด้อ
Now, this is a most grave state of affairs.
ช่างเป็น สถานการณ์ที่ยุ่งยากเสียจริง แต่อย่าได้กังวล ไปขอเพียงแค่
But fear not, for damnation is mine to dispense.
ให้ข้า ลงทัณฑ์
Uh, sorry to interrupt you folks.
ขอโทษ ที่รบกวนนะทุกคนไม่ ทราบตอนนี้พอมีเวลากันบ้างไหม
Do you have a moment to spare?
อ่าดราฟนะหัวหน้านายพรานของ สปริงเวล
Oh, hey, Giraffe.
คุณดราฟ เกิดเรื่องอะไร
Um, what's the matter?
งั้นหรอ
It's... I...
เออ มัน อธิบายยากนะ
I can hardly get the words out. One of the meteorites struck the hill behind our village.
บนหลังเขาของ หมู่บ้านเองก็มีโอกาสเหมือนกันอยู่ๆอาลาน
Alan told everyone he was going to go see it for himself.
ก็โวยวายขึ้นมา ว่าจะ ไปดูสักหน่อย
And then,
แล้ว ก็วิ่งไปคนเดียว
sure enough, he just ran off.
แล้วล่ะ
You've seen how dangerous those confounded meteorites are.
พวกเธอเองก็ได้เห็นความอันตรายของ อุกกาบาตแล้วใช่ไหม ฉัน เป็นห่วงว่าจะเกิดอะไร
I'm afraid something may have happened to him.
ขึ้นกับเขา และอยากจะขอให้ทุกคนช่วย ไปพาเขากลับมาที่
Could you come with me to find him and bring him back?
Uh, wait,
สถานการณ์อันตรายขนาดนี้แท้แต่เขายังคึกไม่เลิก
so big blazing rocks fall out of the sky.
อีกนะ
Exactly.
นั่นสิ ไว้เจ้านั่นกลับมาเมื่อไหร่
Once we get that rascal back safely, he's due for the scolding of a...
แล้วฉันจะด่าให้เละ เลย
Paimon could not agree more.
เห็น ด้วย งั้นพวกเราไปหาเขากันเถอะ
Let's go find that.
อ๋อเย่ไปเอไปทางใต้นะครับ สองร้อยเมตร มีจุดวาร์ป ก็วาร์ปสักหน่อยนะ สั้นลงนิดนึง โอเคนะ
Alan!
มี
What the devil are you doing?
These slimes are so efficient.
นี่ไงอาลาน
Do you think it has to do with the meteorite?
โอเค ชื่อ อะไรนะ
The hour of judgment has come.
เจสกรีนเมื่อกี้ท่ากำแพง โอเค
Threat, your fate lie in my hand.
เซียงหลิง เซียงหลิงท่าอะไรนะ ไม่ค่อยได้ใช้ ขอดูแป๊บหนึ่ง มีโกบ้าแอคแท็กกับ ไพโรนาโด ไพโรนาโด ตุ้ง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  โอเค แล้วก็ Lightning Rose
Try not to enjoy this too much.
อันตีของไฟฟ้า Overload โอเคดีมาก แล้วก็อันตีของฟิสโก้ อู้ บังคับ บังคับอีกานะ ชื่อ ชื่ออะไรเดี๋ยวขอดูพรสวรรค์หน่อย อันตีชื่อว่า Midnight Fan Fantas Phantasmagoria Midnight Phantasmagoria Midnight Phantasmagoria โอ้ ชื่ออ่านยากจริง แล้วก็ถ้า ถ้าสกิลท่าธรรมดาชื่อว่า Night Rider เป็น โอเค เป็น เป็นอีกานะ Night Rider ตายซะเลย เย่ เพราะว่า เลเวลหนึ่ง เจเจสกิน โอ้ย ไม่ไหวเว้ย แต่ว่าอย่างที่ว่าคือมันมอนเป็นไปตามระดับโลกนะ โอเค โอเค ใช้ อันติ ชื่ออะไรนะ เย่เดี้ยงอีกแล้ว สวยงาม เดี้ยงหนิงควงชุบไม่ได้ โอเค ชาร์จ ไวเลตอาร์ตตูม ไลนิ่งโรส
Spark things up a little.
โอเค กอบ้า แอคแท็ก เอาแต่เป็นไฟอยู่แล้ว ลิซ่า
Don't be such a brute.
โอเค เรียบร้อย
I thought I was going to die here.
เออ นี่ฉันนึกว่าจะต้องตายอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย
You
เจ้าเด็กโง่ช่วงเวลาแบบ
fool!
นี้ยังกล้าสร้างเรื่องวุ่นวายอีกนะ
What were you thinking? Gallivanting off on your own.
I- I'm sorry.
ผมผิดไปแล้วไม่ทำอีกแล้วล่ะ
I'll never do it again.
I sincerely apologize for the trouble Alan has caused for you all.
ขอโทษจริงๆเลย แล้ว ฉันจะสั่งสอน เขาให้ดีกว่านี้
Yeah, next time you think about doing something stupid, think again.
ครั้งหน้าอย่าทำอะไร โง่ๆอีกนะ อุกกาบาตอยู่นั่นไง
Paimon's gonna go take a closer look.
ฉันไป ดูก่อนนะว่ามีอะไร เอ๊ะเจ้าหญิง
Huh?
vision ของเธอกำลังส่อง
Princess,
แสงกระพริบอยู่นะ
your vision is flashing. Oh,
เออ
could it be perchance that my Edelstein der Dunkelheit portends the certain demise of this
อย่าบอกนะว่า คำสาปอันหนาวเหน็บรับรู้ได้ว่าพลังที่ไหลเวียนอยู่ใน อเดลสเตนเดอร์
unholy hex of cold?
ดังเคนไฮของฉันที่กำลังบรรเลงบทเพลงไว้อาลัยให้กับมัน
Maybe?
เออ ของอะไรที่
What kind of things does your vision react to exactly?
vision จะ มีปฏิกิริยาด้วยงั้นหรอ
The profoundest of enigmas.
ความเลือนลางของโลก เสียงกระซิบของหมู่ดาว
The whispered secrets of the stars.
คำสาปของโครงกระดูกปีศาจ และก็
Unholy hexes of demon bone. What?
นั่นมันบ้า อะไรน่ะ
Why do you have to talk so funny all the time?
ทำไมพูดอะไร เข้าใจยากอย่างนี้เนี่ย เออจริง
Paimon...
Our apologies.
ขออภัยเจ้าหญิงไม่ค่อยคุ้นชินกับภาษาของคนทั่วไปเท่า
Mein Fräulein is not well versed in the parlance.
ไหร่ <laughs> เพราะงั้นเลยต้อง
Oh, so that's what you're for.
อาศัยเธอมาช่วยแปลงั้นเหรอ
To translate?
เออ
I fear you misunderstand.
มีข้ารับใช้อยู่ข้างกาย เกรงว่าจะ เกรงว่าเจ้าจะเข้าใจผิดแล้วแหละ
I am no translator, but a humble conveyor of Mein Fräulein's loyal will.
นี่ไม่ใช่การแปล ภาษา เป็นเพียงการแสดง เจตจำนงของเจ้าหญิงแทน เท่านั้น
I would venture that what her vision is reacting to in this vicinity is,
ข้าคิด ว่าสภาพแวดล้อม ที่มีผลกระทบต่อ vision น่ะ เกรงว่าน่าจะมีแต่พลังธาตุเท่านั้นแหละอืม
quite simply, elemental energy.
ก็ใช่นะ ตามที่เนื้อเรื่องที่ผ่านมา
<laughs>
อ่า ฮะ
Thank you, Oz.
ขอบใจนะออส
Those whose minds are muddled by the mundane matters of this woeful world are
ถ้าคนที่ดวงตาทั้งคู่ ถูกบดบังไปด้วยความ สามัญของโลกใบนี้น่ะ
unable to fathom my noble intent
ไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนอย่างเจ้าที่สามารถเข้าใจถึง
as swiftly as thou art.
ความหมายที่แท้จริงของเจ้าหญิงผู้นี้ได้หรอกนะ
So,
<laughs> เลิศเลอเพออะไรขนาดนั้น
there's elemental energy in the meteorite,
มีพลังธาตุ แฝงอยู่ในอุกกาบาตเหรอ
and your vision flashes in response to it?
vision จะ เรืองแสงเพื่อตอบ รับ เสียงเรียกของพลังธาตุงั้นเหรอ vision สามารถตามรอยพลังธาตุได้ไหม
Paimon thinks
รู้สึกว่าเป็นไปได้
probably yes.
หรือพวกเราจะ ลองดูกันก่อนไหมลองใช้
Anyway, no harm in giving it a try.
vision ตามหารอย
Let's look for shards of meteorite using Fischl's vision.
เศษ อุกกาบาตแล้วกำจัดมันซะ
Clearing the
จ้า แต่ที่แน่ๆก็คืออ่ะมี tutorial มานะเกี่ยวกับ quest อุกกาบาตนี้นะ เราสามารถสังเกตเห็นพื้นที่ที่ Meteorite Shard นะ Meteorite Shard ก็แปลก็คือเศษอุกกาบาตนั่นแหละ รวมตัวตกลงมาบนแผนที่ได้ เมื่อไปถึงพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายแล้ว จะสามารถค้นหาตำแหน่งคร่าวๆของ Meteorite Shard แบบบน minimap ได้ โอ้เย่ get Meteorite Shard มีพลังบางอย่างแฝงอยู่เมื่อเข้าใกล้แล้ว vision ของตัวละครจะมีแสงออกมาอยู่ยิ่งอยู่ใกล้ Meteorite Shard มากเท่าไหร่แสงก็ยิ่งกระพริบมากขึ้นเท่านั้น หากใช้เป็นประโยชน์คุณศัพท์คุณศาสตร์นี้แล้วก็จะเก็บกู้ Meteorite Shard ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ
I believe we have found something.
โอเคหนิงกวงจ๋าตื่นขึ้นมา โอเคแล้วเอาตัวฮิวเข้ามา แทนตัวอ่อนดีกว่า อ่อนที่สุดก็ตอนนี้คือคือ physical เนาะ นี่เนี่ย เอาบาบาร่าเข้า มา
We can do this!
โอเคบาบาร่า ulti heal ตุ๋ม โอเคไปครับ อุกกาบาตนี่ ไหนลอง นี่ไง vision ของบาบาร่ามีแสงกระพริบนะโอเยดีมากสวยงามที่ตรงตรงเอวของบาบาร่านะ เก็บเวลา shard หนึ่ง โอเค ตรงนู้นอีกหนึ่ง โอเคนี่คือเป็น sample ให้เก็บได้
That seems to be the last of them.
เลยนะ
Do you think getting rid of them will help make things better for the Springvale villagers?
เท่านี้ก็กำจัดไปพอ สมควรแล้วล่ะจะพอ ช่วยอะไรคนที่สปริงเวลได้บ้างไหมนะ
The question is,
อุกกาบาตที่มีพลัง ธาตุ แฝงอยู่มันคือต้นเหตุของภัยพิบัติในครั้งนี้งั้นเหรอ
are these shards of meteorite, which are infused with ele-
Verily I say,
ขอสาบานต่อพันธสัญญา
these meteorites are surely the source of the nefarious nightmares that assail my subjects.
อันศักดิ์สิทธิ์อุกกาบาตเหล่านี้คือรากเหง้า ของฝันร้ายไม่ผิดแน่ กลับไปที่หมู่บ้านเพื่อ
This I swear on my very sovereignty.
ยืนยันกันเถอะ
Yeah, let's do that.
เออ โอเค กลับไปดูอาการผู้เคราะห์ร้าย ที่สปริงเวล เออ อ่ะตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยฮันแมน เคเอสหน้า
Edna! Uh, we got rid of the meteorite up on the hill behind the village.
แอดคุณ แอนนาพวกเรา จัดการ เก็บกวาดอุกกาบาตบนเนินเขาหลังหมู่บ้านแล้วพวกผู้
How are the victims doing now?
เคราะห์ร้ายเป็นไงบ้าง
Any...
Bless you.
ขอบคุณพวกเธอมากๆเลยเมื่อกี้ผู้เคราะห์
Thanks to your efforts,
ร้ายสองคนฟื้น
two of the victims have already awoken.
ขึ้นมาแล้วอ่า
<sighs>
อ่าง่วงจังเลย
I'm so sleepy.
หาว
<sighs>
Great, so it did work!
ดีจังมันได้ผล
I do hope you are able to dispose of the rest of the meteorites around the village.
ถ้าสามารถ กำจัดอุกกาบาตทั้งหมดแถวนี้ ได้ ทุกคนจะตื่นจากห้วงความฝันสินะ
This is wonderful news.
อ่าช่างเป็นข่าวที่น่ายินดี
It gladdens the heart.
เออ เมื่อเจ้าหญิงออกโรง
It is most gladdening indeed.
ด้วยตัวเองผลลัพธ์อย่างนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนี่
Yet the news that I would be attending to this matter. Hey, you
คุณคนที่เพิ่ง ตื่นขึ้นมาคุณฝันถึงอะไรงั้นหรอ
just woke up, right? Um...
All I remember is that it was cold.
จำได้ว่าแค่หนาวมาก
I was walking along a mountain path.
ฉันเดินขึ้น ภูเขาไปเรื่อยๆ เป็นภูเขาน้ำ
In the ice and snow, I think.
แข็ง มั้ง
So,
เดินขึ้นเขาไม่มีจุดหมายงั้นหรอ
just hiking in the mountains? Or
Uh, I
เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันดูเหมือนในฝัน
really don't know.
ฉันจะควบคุมตัว
In my dream, it felt like
เองไม่ได้นะ
I wasn't in full control of.
Then thou wert surely cursed, I say.
เป็นคำสาปจริงๆ ด้วยสินะช่างเป็นดินแดนที่น่าเศร้าเสียจริง
Oh, wretched scourge upon this land.
คำสาปเหรอ เป็นอย่างนั้นจริงๆงั้นเหรอ
Well,
ไม่ว่ายังไง
whatever the case, what we do know is that getting rid of the meteorite shards is helping.
การกำจัด อุกกาบาตพวก นั้นทิ้ง ก็ได้ผล ดูท่า พวกเรา คงต้อง ออกแรงกันหน่อย
So come on, guys.
ละ
We
จ้า เกมดาราดับแสงที่เรากันกับบทที่หนึ่งเสร็จสิ้นแล้ว เย่ โอ้ อ๋อ ก็คือมีกิจกรรมที่แบบว่าให้เก็บกู้ อ๋อ ก็คือต่อเนื่องนั่นเอง โอเค มันเป็น quest ต่อเนื่องแต่ว่าปลดล็อก อีกในหนึ่งวันนะ quest ต่อไปก็คือ ดวงดาวแห่งความฝันอันหลอกลวงนะครับ แล้วก็อีกหกวันนะก็คือดวงดาวแห่งชะตาลิขิตนะ โอ้เป็นเรื่องราวต่อเนื่องที่ต้องรอเวลานิดหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็มีตกใจที่ดวงดาวนิรนามตรงนี้ อ่า ดวงดาวบรณาบทเริ่มนะ ดวงดาวที่หายไปส่งเสียงกระซิบถึงความเลือนลางของโลกและบทปฐมบทของภัยพิบัติครั้งใหญ่ก็เริ่มบรรเลง <laughs> หล่อเรือกันเลยทีเดียว มันก็ไม่ค่อยดีต่อโลกนี้เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นยังไงก็จัดการให้เรียบร้อยดีกว่า อ่า โอเค ก็คือจะมีเหมือนกับเป็นสถานที่ให้เก็บกู้ต่างๆนะ มีศูนย์ทับเจ็ดดินแดนที่ดาวตก ฟ้าดาวที่กูยุน ศูนย์ทับเจ็ดนะ ดาราดับแสงแห่ง ชิงเคอร์ ศูนย์ทับเจ็ดเหมือนกัน โอเค ไปเก็บ โอ้ สองหมื่นมอลล่านี่แหละที่เราต้องการคือเงินนั่นเองเดี๋ยวเหมือนแคทเรียนแห่งการนักผจญภัยจะมีเรื่อง อยากให้คุณช่วยก็คืออันนี้แหละนะ เข้าใจแล้ว อ่า แล้วอาจจะเป็นมาตรฐานในการเป็น อ่า เกมคอนเทนต์ต่อไปก็ได้นะ เออ ดีดีดีมีอะไรเยอะดี ร้านค้ากิจกรรมด้วยนะครับ มีสัญญาของเจ้าหญิง ขอ ขอกดทีละตัวเลยแล้วกันไล่ไปนะ ด้านจากซ้ายไปขวา คือสัญญาของเจ้าหญิงสี่เหลี่ยม สัญญาของเจ้าหญิงมอบพลังให้กับเจ้าหญิง และร่วมกันขจัดความมืดที่ปกคลุมโลก ทำเป้าหมายต่อไปนี้ให้สำเร็จเพื่อรับตัวละครฟิสโก้ โอ้เย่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  โอเค ทำ quest ดวงดาวแห่งชะตาลิขิตให้สำเร็จก็คืออีกหกวันเลยใช่ไหมโอเค เข้าใจ สะสมการสำเร็จการท้าทายเก็บกู้ Meteorite Remain สิบสี่ โอเค เข้าใจ สะสมการ สำเร็จการท้าทาย Fallen Star การท้าทาย Fallen Star เดี๋ยวค่อยดูนะคืออะไร Get นะ แล้วก็ร้านค้ากิจกรรมมีอะไรบ้าง โอ้เย่ก็คือใช้สกุลมันเงินใหม่ก็คือตัวอุกกาบาตนั่นเองนะ ตอนนี้เรามีอยู่สี่สิบ โอเค Fading Star ไหมกับ Fading Star Ascent นะ ก็คือ ก็คือมีไม้กับ essence ไม้ก็คือเหมือนเป็นเศษแบบ เป็นก้อนก้อนเศษคริสตัลเศษอุกกาบาตนะ แต่ว่าถ้าเป็น essence ก็คือเหมือนเป็น เป็นสกัดที่ค่อนข้างจะดูดีนะ เจียระไนแล้วนั่นเองนะ หินอุกกาบาตที่เจียระไนแล้ว เพราะฉะนั้น อ่า โอเค เราลองใช้อันนี้มีอะไรบ้าง โอเค มีแร่แร่มอล่า มีไบเวล แล้วก็มีตัว fragment ต่างๆ ที่เอาไว้เลื่อนขั้น ใช่ไหมเลื่อนขั้นตัวละครนั่นเองนะ โอเค ที่สำคัญคือตอนนี้คือไบเวลกับมอล่านั่นเอง แต่อย่าพึ่งเลย เก็บไว้ก่อนนะ เผื่อมีอะไร โอเค แล้วก็ตัว Essence เองก็จะมีพวก guide ต่างๆ แล้วก็ Philosophy ต่างๆ ที่เป็นหนังสือในการยกระดับพรสวรรค์ ว้าว แล้วก็แร่เสริมพลังอาวุธนะ โอ้ เออ ดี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  จะได้ไม่มาสิ้นเปลืองในตัวเรซินของเรานะ <laughs> เราเก็บเรซินไว้ก่อน แต่เรซินก็เพิ่มขึ้นตามเวลา มันมันต้องใช้บ้างเพื่อให้มันมันคุ้มไง เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นตามเวลาด้วยใช่ไหมก็ต้องใช้บ้างด้วย โอเค get ว้าว ส่วนสุดยอด แล้วก็คลื่นอุกกาบาตมีตกใจด้วย โอเค ก็คือคลื่นอุกกาบาตก็คือเป็นตำแหน่งต่างๆที่ให้เราไปเก็บกู้ โอเค อุกกาเศษอุกกาบาตนั่นเองนะ โอเค เริ่มแต่อันแรกเลยกันนะ วัตถุลึกลับจากฟ้า โอเค ก็คือเป็น quest โลก list ในเมนู quest ให้เลยนะ โอเค แล้วเพื่อจะนำทางได้ โอเค นั่น ไปแถวมอนสเตดโอเค แต่ว่าก่อนหน้านั้น กลับไปดูหน้าเมื่อกี้ใหม่สิ อยู่ไหนวะ ก็คือกิจกรรมใช่ไหม ดาราที่ดับแสงยืนยัน กลับไปหน้านั้นยังไงอะมันยังไม่มีอันอันขวาเลยที่เรายังไม่ได้กดดูเลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหนและกลับไปหน้านั้นยังไงนะ คือกลับมาที่เมนูกิจกรรมนั่นเองนะ ใช้วงล้อ
La da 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 da.
ก็ได้นะ ไปที่เข็มทิศนะ แล้วก็มาที่ดาราดับแสงที่เราวันกลับกดยืนยันวงกลมหนึ่งที แล้วก็รายละเอียดอีกหนึ่งทีวงกลมนะ อ่า มันก็จะกลับมาหน้านี้ โอเค อ๋อ ก็แค่คำอธิบายกิจกรรมนั่นเองนะ อันที่สี่ กดขึ้นก็คือสิ่งที่เราเคยอ่านแล้วแหละนะ ไป โอเค งั้นก็ทำต่อที่ มอนสเตอร์ที่เรา mark ไว้นะครับ อ่า อยู่ที่มหาวิหารเลยเหรอ รูปปั้นเทพีเออวิกตอเรียหรือเปล่า เธอชอบอยู่ตรงนี้ อ่า เกรซ ไม่ใช่วิกตอเรีย หวังว่าทุกคนจะแคล้วคลาดปลอดภัย คุณกังวลอะไรอยู่หรอ นักเดินทางเองเหรอ คุณน่าจะสังเกตเห็นอุกกาบาตที่ตกมาจากฟ้าพวกนั้นแล้วสินะ ถึงแม้จะโชคดีที่อุกกาบาตไม่ได้เข้ามาอยู่ในตัวเมืองมอนสเตดแต่ที่ข้างนอกเมืองชุลมุนวุ่นวายสุดๆเลยแหละ ฉันเป็นห่วงที่ห่วงคนที่ยังอยู่ในป่ามากๆ นักเดินทางจะช่วยไปเตือนคนที่ยังพักอยู่ในป่าพวกนั้นหน่อยได้ไหม ถ้าพวกเขาเต็มใจแล้วก็ช่วยบอกให้พวกเขาเข้ามาหลบภัยในเมืองมอนสเตดก่อนเถอะ ฉันเข้าใจแล้ว งั้นช่วยหน่อยนะ คุณไปหาคุณลินก่อนเถอะแล้วลองถามว่าเธอพอจะรู้ไหมว่า ยังมีคนที่อยู่ในป่าอีกหรือเปล่า จากนั้นก็เกลี้ยกล่อมให้เธอกลับเข้ามาหลบภัยในเมืองมอนสเตดด้วย ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมาท้าทายเรื่องการเอาชีวิตรอดในป่าแล้ว <laughs> ใช่ แม่ครัวหัวป่าที่อยู่ข้างนอกเมือง ไม่ไกลจากเมืองเท่าไหร่นะ เข้าใจตรงนี้นั่นเอง โอเค warp เลย โอเค เจอลินที่อยู่ที่เดิม โอเค ในสถานแบบนี้อาการชีวิตรอดในป่านั้นจะดูเหมือนท้าทายมาก เชิญเข้าไปหลบภัยในเมืองมอนสเตด หลบภัยเหรอ อ่า ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันคอยสังเกตรอบๆอยู่ตลอด ไม่มีอะไร ไม่มีอันตรายอะไรหรอก แต่ทำไมเธอยังเที่ยวเตะไปมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ล่ะ รีบกลับเข้าไปในเมืองมอนสเตดเถอะ ถ้าถูกอุกกาบาตเข้าจะแย่เอานะ เกี่ยวกับคนที่พักอยู่ในป่า คนที่พักอยู่ในป่าเหรอ เยอะมากเลยแหละ ว่าแต่เธอถามทำไมเหรอ ซิสเตอร์เกรซเป็นห่วงพวกเขามาก ซิสเตอร์เกรซเหรอ เธอน่ะเหรอ จริงๆในกิลเองก็เคยมีคำขอที่เกี่ยวข้อง และฉันก็ได้แจ้งคนที่อยู่รอบๆไปไม่น้อยเลย เขาเป็นนักผจญภัยเหมือนกันคนนี้ คนที่อยู่ในไม่ คนที่อยู่ไม่ไกลจากมอนสเตดมากนัก น่าจะเข้าหลบภัยในเมืองกันหมดแล้ว แต่เพราะกำลังคนไม่พอและยังไม่สามารถเรียกเรียกรวมพลนักผจญภัยเพิ่มได้ด้วย นักผจญภัยหลายคนในป่าน่าจะยังไม่ได้รับการแจ้งเตือน ถ้าเธอช่วยได้ก็จะดีมากเลย จ้า ฉันคิดก่อนว่ายังมีคนที่พักอยู่ในป่าอีกหรือเปล่า อ่า จริงสิ แพชชี แพชชี่เหรอ กับคุณดูลาน ดูลาน ยังอยู่ที่ Thousand Wind Temple ฉันเคยบอกพวกเขาแล้ว แต่พวกเขาก็ยืนยันว่าจะอยู่วิจัยที่นั่นต่อไป และยังมีซิสเตอร์วิน ก่อนหน้านี้ เธออยู่แถวแถว Storm Barrier Point อ๋อ เคยเจอไอวิน คนที่มี quest ให้ช่วย ไม่ใช่ให้ช่วยดิ เหมือน เหมือนเขาจะไปลุยเองแล้วเราไปช่วยใช่ไหม ที่หอคอยตรง ตรง ตรงแหลม Storm Barrier Point นั่นเอง ทางกิลเคยให้ฉันไปหาเธอหลายครั้งอยู่ แต่ฉันไปกี่ครั้งตอบกี่ครั้งก็ไม่เคยเจอเธอเลย เออ แต่เราเจอนะ ฉันจำได้ประมาณนี้ ยังไงเธอไปบอกพวกเขาเหล่านี้เรื่องหลบภัยในมอนสเตอร์ก่อนเถอะ โอเค ส่วนฉันหลังจากที่เตรียมอาหารและของใช้ที่จำเป็นเสร็จแล้วก็จะไปเดินแถวๆนี้สักรอบเผื่อจะมีคนที่ยังหลงเหลืออยู่จะได้บอกให้เขาเข้าไปหลบภัยในเมือง หวังว่าพวกเขาจะไม่ไปไกลที่ไกลมากนัก ไม่งั้นต่อให้เจอขากลับก็คงเหนื่อย เอาเรื่องเลย จ้า โอเค แต่แถวนี้มีเหมือนกับวงสีฟ้าน่าจะเป็นอุกกาบาตนะ งั้นเดี๋ยวเราก็เก็บกู้อุกกาบาตด้วยเลยนะ ถ้ามีสัญลักษณ์เศษอุกกาบาตอยู่ใช่ไหม นี่ เอ๊ะ ตรงไหนวะ อันนี้มันเป็นแร่แล้ว อ๋อ มีหนิงกวง อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่คือความสามารถของหนิงกวงนะ เรามีอยู่หนิงกวงอยู่ในทีม มันก็เลยมีสัญลักษณ์แร่อยู่ใน minimap นะ เหมือน เหมือนกับ เหมือนกับสัญลักษณ์ของสกาล่านะ ที่เป็นรูปดาวใช่ไหม แต่นี่เป็นสัญลักษณ์ อ่า รูปแร่นะ ให้เราสามารถเก็บแร่ได้ง่ายขึ้น อีกนิดนึงนั่นเอง เก็บเป็นฟีเจอร์พิเศษของหนิงกวงนะ แต่แน่ๆเราเก็บอุกกาบาตก่อนดีไหม เดี๋ยวหาเจอแล้วตัดภาพมาแล้วกันนะ โอ้มาอยู่ตรงจุดนี้เลยนะ ก็คือพยายามสังเกตที่เอวของก็คือ vision เองว่ามันกระพริบแรงแรงขึ้นมา มันก็แสดงว่าใกล้แล้วนะ โอเค นะ จุดนี้น่าจะเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นตำแหน่งตาม quest ของกิจกรรมนะ เห็นอยู่ไกลๆโอเคไม่เป็นไรจะไลท์ชาสองทับเจ็ดขอบคุณหน้าดินแดนแดนดาวนะ ดินแดนที่ดาวตก เออ สองทับเจ็ดแล้วเมื่อกี้ โอเค อยู่ตรงจุดนี้นะ ดัน Temple of the Falcon ทางเหนือของ Windrise อ่า การสำรวจ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Starfell Valley เอ๊ะ มันต่อ มันช่วยตรงนี้ป่ะ ไม่น่าจะช่วยไม่เกี่ยว เจอเข้ากับ
Nice and spicy.
กองน้ำนะ อ่า แล้วก็มีนี่ด้วย โอเคก็ Common Chest จะเอากล่องอย่างเดียว นะ จุดนี้นะ ทางเหนือของ Windrise Quest Thousand Wind Temple โอเค วาร์ปตรงไหนใกล้ ตรงนี้ โอเค ไป มีเหมือนเป็นวงสีฟ้าเก็บกู้ นั่นตรงนี้นั่นเอง Mondstadt Shard สามทับเจ็ดนะ ความคืบหน้าดินแดนที่ดาวตกณจุดนี้ ตอนตกของ Thousand Wind Temple โอเคเจอแล้วนะครับ สี่ทับเจ็ดดินแดนที่ดาวตกณจุดนี้ ตอนต่อของ Thousand Wind Temple